สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Rei Racing นะครับวันนี้เราก็จะมาทำคลิปล้างรถกันนะครับก็ จอดไปจอดมาเนี่ยบางทีฝุ่นก็เกาะนะครับก็เลยทำการล้างรถสักหน่อยแล้วพอดีบวกกับวันนี้เนี่ยครับมี พี่เขาส่งของมาให้นะครับ2อย่างนะครับนั่นก็คือสเปรย์เคลือบเงาของ Moto Wax นะครับก็เป็นสูตรเคลือบเงาตัวนี้เนี่ยผมลอง test ไปแล้วกลิ่นค่อนข้างหอมกลิ่นมันจะเหมือนพวกผลไม้อะไรพวกนี้แต่เหมือนน้ำหอมนะครับก็อีกอันนึงที่ส่งมาให้นะครับเป็นขัดล้อแม็ก เอาจริงๆผมเพิ่งรู้เลยว่าอันเนี้ย มันมีเหมือนกันนะแต่ดูไกลเหมือนที่ขัดขวดนมนะล้างขวดนมนะครับก็คือใช้ขัดอย่างนี้แทนนะครับขัดล้อแม็กใช้ได้ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เลยผมเพิ่งรู้ว่ามีนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ย เมื่อผมไม่รู้เนี่ยผมใช้มือกับฟองน้ำเนาะเวลามือเข้าซอกไปเนี่ยบางที เก็บรายละเอียดไม่หมดนะครับพวกที่เป็นก้านพวกก้านล้อแม็กนะครับเวลา ขัดบางทีพื้นที่แบบมือไปเงี้ยเลือดนะครับถลอกหมด เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันแล้วก็ ใช้ Albatroz นะครับโฟมล้างรถนะครับตัวนี้สีเขียวดูง่ายดีนะครับ น้ำยาของเก่ามันเหลือแต่ว่ามันค่อนข้างเจือจางแล้ว ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะนะครับ เราก็ปิดฝาก่อนแล้วค่อยเขย่านะครับผม อย่างนี้ให้น้ำยามัน ที่ใส่แบบนี้มันทั่วนะครับผม แล้วก็ปั๊มรอไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้สายยาง ไล่ก่อนนะครับผม เนี่ยแล้วมันก็จะมีเสียงฟีดออกมานะครับขั้นตอนแรกก็ฉีดน้ำนะครับไล่ไปก่อนนะครับผม เนี่ยข้อเสียคือ พอบีบไปเงี้ยเราต้องคอยปั๊ม ต้อง เสียเวลามากๆนะครับอันนี้ เราก็พ่นไปครับทุกจุดที่เราต้องการนะครับ เราก็จะใช้จริงๆใช้ฟองน้ำนะครับแต่ผมไม่ได้หยิบลงมานะครับก็จะทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับ จุดที่เราต้องการนะครับ ผมก็ลงให้ทั่วเลยเดี๋ยวเอาล้อหน้าก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับขัดนะครับ เดี๋ยวผมอยู่จากฝั่งนู้นแล้วกัน ใช้ง่ายนะครับใช้ง่าย โอ้ดีเลยครับเพราะว่าซอกที่เป็น ซอกตรงนี้นะครับ ซอกล้อแม็กซอกก้านนะครับ ก็เข้าถึงได้ด้วยนะครับผม แต่ถ้าให้ดีมี stand ตั้งด้วยก็จะดีกว่านะครับผมก็จะสะดวกกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะดูฝั่งนู้นกันนะครับ ถือไปเพิ่มนะครับผม เบาะร้อนมากโดนแดด เนี่ยค่อนข้าง ดีเลยนะครับผม ตรงนี้เราจะล้างยากที่สุดคือตรงด้านข้างโซ่นะครับ ขอล้างรอก่อน เสร็จแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เขามากๆนะครับที่ส่งตัวแปรงขัดล้อแม็กให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะส่งเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับใครสนใจก็สามารถตามมาได้ครับ1อันเพียงพอนะครับผม ของโคตรดีนะครับ เราก็จะเก็บตรงนี้นะครับ ตรงซอกน็อตพวกอะไรพวกนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเช็ดให้แห้งนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ ผ้าผืนใหญ่อะไรนะครับก็ใช้ผืนเล็กนะครับแต่ผมสั่งแบบ10ผืนนะครับ จริงๆให้ดีก็ใช้เป็นผืนใหญ่ที่เหมือนผ้าห่มอะไรก็ได้นะครับตัวนั้นเราก็เช็ดให้แห้งไปนะเพราะว่า จริงๆเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดเพราะว่าเราปล่อยให้แห้งเลยไม่นะใครมี ปั๊มลมก็ใช้ปั๊มลมนะครับ เนี่ยครับก็จะมีการเคลือบเงาอ่อนๆด้วยนะครับ พวกน้ำยาล้างรถนะครับ เลือกใช้ตัวที่มันเป็นพร้อมเคลือบแว็กไปก็ได้ครับ ชุดที่2ครับชุดที่2เรามาเช็ดกันต่อ เดี๋ยวเราจะลองพวกล้อแม็ก ผมเตรียมผ้าไว้หมดประมาณ3ผืนนะครับเพราะว่า2ผืนเอาไว้เช็ดน้ำแล้วก็ผืนสุดท้ายจะไว้สำหรับเช็ดตอนเคลือบเงานะครับ ยังไม่ได้เคลือบเงานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูงานก่อนว่าที่เรา ใช้แปรงขัดไปเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างนะนี่คืองานดิบเลยนะงานหยาบๆเลย นะครับผมว่าน่าจะดีกว่าเดิมค่อนข้างเดี๋ยวผมลดขาตั้งก่อนนะครับผม มาลองดูกันดีกว่านะครับ ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีนะครับผม
ตอนนี้เราก็จะต่อด้วยสเปรย์เคลือบเงา Moto Wax นะครับ ก็เป็นสูตรน้ำนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างใช้ง่ายครับมันจะไม่เหมือนตัวที่เป็นขี้ผึ้งนะครับ แล้วก็ราคาเพียง 100 ต้นๆเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่พลาสติกที่ซีดที่สุดนะครับ ตรงระหว่างเบาะนะครับ จะค่อนข้างซีดขาวนะครับผม ก็เลยจะลงตรงนี้สักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าลงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม ก็สังเกตได้ว่าจะมีความเงาฉ่ำมันขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องไปพ่นเบาะก็ได้ครับ ถ้าไม่ใช่รถยนต์เพราะว่ามันจะค่อนข้างลื่น คนซ้อนก็จะลำบากด้วยนะครับ ถ้าเคลือบทิ้งไว้เฉยๆก็โอเคนะครับ แล้วก็มาพ่นกันต่อตรงแถวพวก เขาเรียกไงอ่ะ พวกแผงคอมมอนิเตอร์ครับ ไอ แถวแถวเรือนไมล์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นชิ้นพลาสติกด้านนะครับ ก็จะพ่นไปด้วยนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะซีดปัญหาเดียวกับตรงระหว่างเบาะเลยนะครับผมตัวนี้เพราะว่าพอใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยมันก็เงาฉ่ำขึ้นแล้วก็รถก็จะดูใหม่มากขึ้นนะครับ ผมก็จะฉีดตรงที่เป็นแคงเครื่องนะครับ ตรงโครงนะครับ อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ชิ้นพลาสติกสีดำเป็นหลัก ทำให้รถนั้นจะดูกลับมา เหมือนใหม่นะครับ เพราะว่าชิ้นพลาสติกพวกนี้มันก็จะค่อนข้างซีดแล้วก็เก่าไปนะครับ แล้วผมก็จะฉีดต่อที่ ปั๊มเบรกนะครับผมก็นี้ก็ซีดเก่าเหมือนกัน แล้วก็ฉีดที่ล้อแม็กนะครับ แล้วก็บังโคลนนะครับผม แต่ว่าอย่าไปฉีดที่หน้ายางนะ มันจะลื่นนะครับ ฉีดได้ที่ขอบเท่านั้น แต่ผมไม่ค่อยฉีดขอบแล้วมันไม่ค่อยเห็นนะครับ มันไม่ค่อยมีผลขนาดนั้น ต่อไปเราก็จะใช้ผ้านะครับ เช็ดวนให้มันเงานะครับผมก็ตัวสเปรย์มันก็จะเป็นคราบน้ำเกาะเราก็ใช้ผ้านะ เช็ดถูไปเรื่อยๆนะครับ รอบคันนะครับผมจุดที่เราพ่นเอาไว้เมื่อกี้นะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูความเงาฉ่ำของสีกันนะครับ ก็จะเน้นเป็นชุดพลาสติกตรงรอบถังเป็นหลักนะครับเนี่ยตรงพลาสติกสีดำเนี่ยนะครับผม ดูชุดนี้เป็นหลักเลยเพราะว่า รถผมจะค่อนข้างซีดนะครับ แล้วก็มีช่วงถังด้วยนะอาจจะมีคราบมันๆนิดนึงนะครับผมเนี่ยตรงนี้ครับข้อเสียที่จะใช้พวกขี้ผึ้งที่กระป๋องนะครับ ตรงเป็นมันจะเป็นร่องขาวๆ เป็นคราบงั้นมันจะเอาไม่ออกนะครับต้องใช้พวกไม้เล็กๆแค่ออกนะครับ แล้วก็ดูล้อแม็กนะครับ ดูปั๊มเบรกนะครับ ก็เงาฉ่ำขึ้นนะครับ อาจจะมีคราบน้ำเกาะนิดนึง นะครับ แต่พวกนี้พอเคลือบไปแล้วเวลาโดนน้ำมันจะเป็นแค่ น้ำมันจะไม่ได้เกาะเป็นคราบ มันจะเป็นแบบมาเป็นดวงๆหยดน้ำเฉยๆนะครับ แล้วก็พอขับออก พอเราขับรถออกไปเนี่ย พอเจอลมมันก็จะออกไปเลย มันจะไม่ทิ้งเป็นคราบนะค่อนข้างดีค่อนข้างดี โอเคครับ วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปล้างรถ แล้วก็ลองใช้ตัวขัดล้อแม็กนะครับ แล้วก็สเปรย์เคลือบเงานะครับ เพื่อนๆที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มกลับมาทำคลิปเรื่อยๆแล้วนะครับ ยังไงก็พูดคุยกันได้นะครับในคอมเมนต์นะครับ อยู่แถวไหนก็สามารถทักทายกันได้นะครับผม แต่รถคันนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ